สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับเติ้ลอีกแล้วนะคะ เติ้ลสตาร์คาร์รถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะคะ วันนี้เติ้ลมากับรถเก๋งอีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยสำหรับ Suzuki Ciaz คันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ราคาน้องจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเติ้ลจะพามาดูรอบคันกันก่อนนะคะ ว่าคันนี้ได้อะไรบ้างค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ น้องจะเป็นกระจังหน้า diamond grille แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตาซูซูกิเป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของไฟได้ดวงโตๆอย่างนี้ใส่กิ้งกันเลยนะคะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะ ถัดลงมาค่ะจะเป็นล้อนะคะ เป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า อย่างนี้เลยนะคะ ยางก็ยางใหม่อยู่นะคะ ต่อมาค่ะด้านข้างรถนะคะ น้องคันนี้นะคะจะมีไฟเลี้ยวที่จะอยู่ตรงทางด้านนี้นะคะ แล้วก็มือจับค่ะ ในส่วนของมือจับของน้องคันนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็จะมีกันสาดมาให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำแล้วก็มีโลโก้ของเซียสทางด้านนี้ด้วยนะคะ ค่ะและในส่วนของกระจกนะคะ น้องคันนี้นะคะ จะเป็นกระจกไฟฟ้าแบบพับมือแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวต้นจะพาไปดูด้านหลังรถกันเลยค่ะ ค่ะในส่วนของด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวต้นจะเปิดให้ดูนะคะ นี่ด้านในก็จะมีความกว้างอยู่นะคะ เป็นอีโคคาร์ที่มีความกว้างมากๆเลยสำหรับ Suzuki Ciaz คันนี้นะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยค่ะ ใครที่ไปเที่ยวบ่อยเดินทางต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ใส่ของเนี่ยถือว่าได้เลยค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่เนี่ยใช้สอยได้เยอะมาก จุของได้เยอะมากเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวต้นจะพาไปดูด้านในกันต่อนะคะ ว่าน้องคันนี้มีความกว้างหรือมีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะไปดูด้านในกันนะคะ เดี๋ยวต้นจะแวะมาดูกันตรงนี้กันสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เม็ดอาร์คตรงนี้นะคะ ก็ยังอยู่ครบเลยดูเดิมๆ สวยไม่มีร่องรอยการชนหนักแน่นอนนะคะ ต่อไปไปดูด้านในกันต่อเลยค่ะ ค่ะในส่วนของด้านในนะคะ เดี๋ยวต้นจะพามาชมนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยก่อนเลยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยสีดำแบบสามก้านแบบนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยธรรมดายังไม่มีตัวมัลติฟังก์ชันให้นะคะ แล้วก็จะมีรอยตามการใช้งานนะคะ ปกติแต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอน แต่ว่าถ้าสมมุติลูกค้าซื้อไปอย่างเงี้ยค่ะ ทางร้านเราก็จะหุ้มใหม่ให้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย มาดูในส่วนของไมล์กันต่อนะคะ ไมล์น้องคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะคะสำหรับการใช้งานนะคะ ต่อไปจะมาดูคอนโซลกันนะคะ คอนโซลน้องเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีตัดสีเทาทางด้านนี้ด้วยนะคะ สภาพกริบมากเลยค่ะ ในส่วนของเครื่องเล่นวิทยุต่างๆนะคะ ก็จะมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แล้วก็จะมีแผ่น ซี ดี ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นระบบแอร์แบบ manual นะคะ ปรับมือค่ะ สามารถปรับได้และแอร์ก็เย็นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของทางด้านนี้นะคะ จะเป็นที่เก็บของนะคะ แล้วก็วางแก้วน้ำได้ด้วย ถ้าไม่ใช้อย่างนี้นะคะ ก็สามารถปิดได้ นี่ไม่เกะกะด้วยนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ ส่วนหัวเกียร์เนี่ยรอยการใช้งานต่างๆ ก็คือดูใหม่มากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะที่พักแขนนะคะ ขับรถนานๆอาจจะมีเมื่อยกันนะคะ ก็มีที่พักแขนให้ด้วย แถมยังมี นี่ที่ใส่ของให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวต้นจะพาไปดูด้านหลังกันอีกทีนะคะ ว่าถ้าไปไปต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยนั่งข้างหลังเนี่ยจะเมื่อยไหมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะ ค่ะในส่วนของที่นั่งด้านหลังนะคะ ก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ นี่เติ้ลนั่งนะคะ ก็คือเหลือสำหรับ legroom เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ในส่วนของ headroom ก็คือเหลือเยอะเหมือนกันนะคะ นั่งก็คือใครไปต่างจังหวัดบ่อยหรือว่าไปกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เติ้ลแนะนำเลยค่ะเพราะว่านั่งสบายมากเลย ไม่เมื่อยเลยนะคะสำหรับคันนี้เดินทางไกลไม่มีปัญหาเลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วย เป็นที่พักแขนให้ด้วยนะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับรถครอบครัวนะคะอีโคคาร์คันนี้นะคะ ถือว่าให้ความกว้างมาแบบจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคะ แทบไม่มีอีโคคาร์คันไหนสู้ได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องให้ความกว้างมาแบบขั้นสุดจริง ๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวต้นจะพาไปดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะเดี๋ยวต้นจะพามาชมห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะคะ ใน Suzuki Ciaz คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องแบบนี้เลย จะเป็นเครื่องสีดำอย่างนี้นะคะ เป็นเครื่องเดิมจากโรงงานแน่นอนไม่มีการแปลงเครื่องหรือว่าทำเครื่องมานะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะน้องจะให้ระบบความปลอดภัยแบบ เอ บี เอส มาด้วยนะคะ เป็นระบบความปลอดภัยก็ป้องกันการล้อล็อกนั่นเองค่ะ และใครที่สนใจน้องคันนี้นะคะ ก็สามารถแคปคลิปนี้แล้วก็ส่งมาที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้ามาจากคลิปนี้นะคะ ก็รับโปรโมชั่นไปเลยค่ะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะ ไม่ว่าจะฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการนะคะ ก็คือจะฟรีให้หมดทุกค่าใช้จ่ายเลยค่ะ และใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมแคปคลิปนี้แล้วก็ส่งมาที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย